สวัสดีค่ะ พบกับรายการจะเอาคันนี้เป็นประจำที่กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดกับเกมแล้วก็รถสวยๆหนึ่งคัน วันนี้จัดเอาใจกับผู้หญิงผู้ชายที่ไม่ชอบรถเป็นเกียร์ธรรมดา เพราะว่าวันนี้เรานำเสนอเป็นเกียร์ออโต้สำหรับ สมาร์ทแคป ก็คือเปิดแคปได้ ตัวนี้เป็นตัวสูงบอกได้เลยว่าการใช้งานน้อยมาก ครอบคลุมสุดๆ และที่สำคัญออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ ล้ำมากมายเลย เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ตัว E Plus รถปี 2019 ราคาขายอยู่ที่ 539,000 บาท ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าหล่อๆสุดเท่ เป็นกระจังหน้านะคะ สีดำเงา แล้วก็ตกแต่งด้วยโลโก้ เป็นแบบโครเมียมของ Toyota ตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเรานะคะ ก็คือหน้าหล่อเป็นแบบตะแกรงรังผึ้งนั่นเองนะคะ สวยแบบว่าเท่ๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตาไฟโปรเจคเตอร์ตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะส่องแสงสว่างได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะ แล้วก็มีเป็นไฟหรี่ในตัวด้วยนะคะ ทางด้านคิ้วของตาไฟทางด้านภายใน ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่แล้วก็สำหรับทางด้านข้างของเราเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยว และยังไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วก็ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมเช่นกันทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย คือแบบว่าสวยเท่ครบเซตมากๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถชมคลิปของเราเบื้องต้นก่อนได้ และถ้าเกิดสนใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามทางด้านไลน์หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆของเรานะคะ สามารถติดต่อได้เลย และตัวนี้นะคะ ขนาดยางของเราเป็นล้ออลลอย ขนาด 17 หน้ายางอยู่ที่ 265/65 สภาพยางเกรด A พร้อมใช้งานมากๆ และยังมาพร้อมกับบันไดข้างขึ้นลงนะคะ สามารถขึ้นได้แบบสะดวกสบายมากๆ กระจกมองข้างของเรามาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวในตัวและมือเปิดเช่นกันนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียม ทางด้านหลังกระจกมองข้างด้วยก็เช่นกัน สำหรับคันนี้เป็นตัวรถสีดำเป็นตัว สมาร์ทแคป สามารถเปิดแคปได้ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามารถเติมน้ำมันได้ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ เปิดปิดง่ายทางด้านฝั่งคนขับ และตัวนี้เป็นตัว prerunner ให้ชมกันหน้ายางแบบว่า โอ้โห ครบเซตพร้อมใช้งานมากๆ สำหรับทางด้านท้ายของเรานะคะ ด้านท้ายของเราเนี่ยมาพร้อมกับกันชนท้าย 1 ชิ้นสวยๆเท่ๆเลย แล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียม พร้อมกับโลโก้นะคะ จัดเต็มเหมือนกัน มีไฟเบรกดวงที่ 3 และมือเปิดของเราเนี่ยมาพร้อมกับกล้องมองหลังในตัว เป็นตัวเดิมๆนะคะ เป็นรุ่นเฉพาะของ E Plus เลยสำหรับ Toyota Revo นี่เลยนะคะสำหรับทางด้านโฉมท้าย กันชนทางด้านท้ายเนี่ยนะเป็นพลาสติกสีดำปนกับโครเมียม ขึ้นลงได้สะดวกสบายเช่นกัน บรรทุกของก็ได้หรือว่าจะสามารถบรรทุกคนก็ได้แล้วแต่การใช้งานเลย ส่วนทางด้านในของเราเราจะพามาชมทางด้านภายใน สำหรับเกียร์ออโต้การปรับเบาะนะคะจะสามารถปรับได้ 2 ระดับในเรื่องของเบาะรองนั่งแล้วก็เบาะพิง ตัวนี้จะสามารถปรับได้เฉพาะเบาะคนขับเท่านั้น ส่วนทางด้านเบาะของเราเนี่ยนะคะ ก็นั่งได้นุ่มสบายมากๆ เป็นเบาะหนังสีดำเนาะเดินด้ายด้วยสีแดงกระชับสรีระด้วย และที่สำคัญก็คือทางด้านห้องผู้โดยสารของเราเนี่ยสามารถเปิดแคปได้เป็นตัวสมาร์ทแคปขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ สามารถนั่งได้นี่นะคะ สามารถนั่งได้เนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะคะ ซึ่งขนาดตัวนะคะ ความสูงเนาะยังนั่งได้กระชับแล้วก็ถือว่ากว้างขนาดนี้ และที่สำคัญเบาะตรงนี้คือถอยหลังออกมานะคะคุณผู้ชมจะไม่ได้ถอยเข้าไปสำหรับผู้ขับขี่ที่ขับได้แบบว่าทะมัดทะแมง ก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับตัวนี้ แล้วก็เปิดปิดง่ายนะคะ การปิดไม่ต้องให้ใครมาปิดด้วยเราสามารถดึงมือเปิดตรงนี้ปิดได้เลย โอเคสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจเกมแนะนำเลยว่าผ่อนสบายๆราคาเบาๆ แล้วก็คุณภาพการใช้งานน้อยมากๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องดีกว่าคุณผู้ชมเราไปดูกันว่าห้องเครื่องนะคะ เครื่องใหม่ขนาดนี้ ปีใหม่การใช้งานน้อยขนาดนี้ แล้วก็ฟังก์ชันครบเซตขนาดนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนทำให้เป็นของเก่าบ้าง ไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเกมจะพาทัวร์เลยสำหรับตัวนี้นะสังเกตได้จากคานหน้ารถของเราเนี่ยนะคะ รูต่างๆ ทรงต่างๆนะยังไม่มีแบบว่าบิดเบี้ยวผิดรูปแบบเลยคุณลูกค้านะคะสามารถชมกันได้ทั้งคุณผู้ชมเลย ทางด้านฝากระโปรงไม่มีขยับเลยสักนิดเดียว แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ตัวช่วยกระจายแรงเบรกที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ดีเยี่ยมมากๆ เพื่อช่วยให้กับคุณลูกค้าเนี่ยได้เบรกอย่างปลอดภัยนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ติดตามรายการจะเอาคันนี้มาเกมมีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าสุดพิเศษมากๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เกมด้วย แล้วก็มาชมรถได้ที่สาขาของเราเลยทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็จังหวัดอยุธยานะคะสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนเข้าไปได้ แล้วตอนนี้นะคะเรามีบริการส่งรถถึงที่ฟรีค่าดำเนินการสามารถเข้าไปชมรีวิวได้ที่ YouTube กับ รายการส่งถึงบ้านนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมได้เลยสำหรับวันนี้เกมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ